มหาเสน่ห์มันบ่เจือนคือตะฟังเซ บอกเพดัง
หน้าตาน้อง
คันแท้ดอกนาง บอกเคยตีเจ้า ถึงไผสิเว้าว่า
มาม่วนนำกันเลยพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีพี่น้องปกไปสุขุสุคนตอนแรกก็ซองโอ้ได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิย่างเข้าบ้านพี่น้อง แต่ว่าข้างหน้ามีเสียงตู้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาแวะเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน ฟังเสียงตู้บาดใจที่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ว่ากำลังย่างสิกลับบ้าน มาแต่หน้าพี่น้องเอางัวเอาควายเข้าลัก แต่ว่าเสียงตู้มันคือบาดใจแต่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปแวะเบิ่ง ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวผมไปส้มกันพี่น้องเสียงตู้เป็นตะมวนเด้อ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้องตะเวนเฮาก็เริ่มตกดินแล้วล่ะ พุ่นข้างหลังเวินมาที่ภูควายพี่น้อง แต่ว่า ได้ยินเสียงตู้พี่น้องได้ยินเสียงตู้วะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปแวะเบิ่ง ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังวะ เป็นตา ม่วนตา มันนำกันแต่ เดี๋ยวแวะเบิ่งพี่น้อง อุ้ย
ขนาด
โอ้
เสื้อผ้า ยังมีมือสอ
โอ
ง้
ยเป็นตะมวนนะครับพี่น้อง
เหตุผลที่น้อง
โอ้ยเครื่องเสียงเอา
เป็นแม่ห้างคือธรรมดา
อ๋อ โอ้ยแหวะมาฮอนแม่มาฮอนขี้ดินก่อนพี่น้อง
คนเฮา
กำลังมาในง่วงมื้อนี้
บ่มีหยังแน่นอนดอกนา
โอ้
ถึงน้อง
เจ้ามาจะผูกแขนพี่น้องผูกแขนกัน
ให้บ่ถือสา
ตอนนี้เหลือกันบ่
ดอกนา
หลายคนวะ
คนดี
นี่เครื่องเสียงเอาโอ้
อายหัก น้องแท้ บ่แค่สิ่งใด
เดี๋ยวมาม่วนนำกันพี่น้องเอ้ย
หมดทั้งหัวใจ
มื้อนี้สงสัยสิบ่ได้กลับบ้านบ่ได้กลับเพื่อนง่ายเลยแหละ
ทันที
เจ้าผูกแขนพี่น้อง
แม่หางลูกหนึ่ง
เดี๋ยวสิมาฮอนขี้ดินออกกัน
ลูกสองลูกสามลูกสี่ หากจริง
เจ้าผูกแขน
หวังแต่งอีหลี ชาตินี้ขอมีเพียงนา
เดี๋ยวมาม่วนกันพี่น้องเอ้ย
หางก็งาม
อันนี้
มหาเสน่ห์มันบ่เจือนคือตะฟังเซ บ่เพดัง คันแท้ดอกนาง บ่เคยตีเจ้า ถึงไผสิเว้าว่าเป็นแม่หาง
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ไอ้นี่หวังแต่งเอานางหวังมาห้องสร้าง
กำลังย่างจะกลับบ้าน โอ้ยเสียงตู้บาดใจอะวะ
เลี้ยงลูกแทนเขา
เดี๋ยวมากินมาม่วนกันพี่น้องเด้
มา
อ คือจะบ่ได้เมื่อง่ายมื้อนี้เบิ่งสภาพบ่เบิ่นก็ได้เบิ่งเสื้อผ้าพี่น้อง
อายเถิดนาน้อง จะดูแล
ตอนนี้
น้องแทนผัว
สภาพพี่น้อง กำลังสิมาแต่บนมันน่ะไหลงัวไหลควายมาเลย
ลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกอายกะสิเอา
เดี๋ยวสิแวะเบิ่งก่อนว่า ตอนนี้คือสิได้ที่ได้เที่ยวแล้วพี่น้อง
ข แต่น้องลืมเขา ไอ้พร้อมสิเอา
มามามาพี่น้องอ่ะโอ้ยนางอ่องอ่ะ มาพี่น้องวันกันเด้อ เสียงเสียงเสียง
ห่างก็ห่างมหาเสน่ห์มันบ่เจือนคือตะฟังเส บอกเคยดัง
หน้าตาน้อง
คันแท้ดอกนาง บอกเคยตีเจ้า ถึงไผสิเว้าว่า
มาม่วนนำกันเลยพี่น้องเด้อก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อมื้อนี้มาม่วนพี่น้อง
เป็นแม่หาง ไอ้ หวังแต่งเอานาง
ขึ้นมาแต่คนมันแล้วก็แวะเลย
หวังมาห่วมสร้าง
ไล่งัวไล่ควายก็รักนะก็ได้
เลี้ยงลูกแทนเขา
อยู่แก้มทางเสียงตู่บาดใจอยู่นะ
มา หัก กับไอ้เถิดนานวลน้อ
มานวลน้องตอนนี้บ่เวิ้งก็เริ่มได้ทีแล้วพี่น้อง
ง ไอ้ขอหักของ จะดูแลน้องแทนผัวเก่า
เอ อ นี่ ได้ทีแล้วพี่น้อง
ลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกอายกะสิเอา
เสียงเอา
ขอเพียงแต่น้องลืมเขา ไอ้พร้อมสิเอา
เนี่ยเสียงกระสัว
น้องเขา วิวา
โอ้เต็มสุดเลยตัวนี้พี่น้อง เฮ้ยติดรถเลย มวนนำกันเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขึ้นมาแต่กวนมันอะไรงวอะไรควายมาแวะจักบาทเลยวะ
ต่อยต่อย
ต่อตอนได้ดีแล้ว ไปแล้ววะ ได้ทีแล้วนี่อยู่กับนางเตียงเฮาโอ้ยบ้าบ่สัตว์บ่แต่งพี่น้องเอ้ยเมิด สิบ่ได้เมื่อเฮือนง่ายแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาแบบกับบรรยากาศแบบโอ้ยเป็นตะมวนแล้วพี่น้อง มาอยากกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่วนได้ทีแล้วพี่น้อง เบิ่งสภาพเสื้อผ้า บ่ได้เมื่ออ่อนกันแล้วมื้อนี้ เสียงเอากับบาดเต้ครับพี่น้อง แบกตับเลยนะ อ่ามาได้สูตรร้อยเปอร์เซ็นต์มาพี่น้องวะ วงบ้านเฮาพี่น้องเอ้
ดังดาวคู่เดือนขอห่วง
บ่าวเวิ่นก็ได้ทีแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น้องโบตีจะเข้าพิธี
มาพี่น้องมา ยาวนะกัน
แม่น้องโบตีจะเข้าพิธีเป็นคู่สร้าง
ถือว่าเครื่องเสียงเอาได้โอเคพี่น้อง
จึง
ข้าเจ้าผูกแขนกันมื้อนี้
โอ้แม่
คือสิบ่ได้เมื่อแล้วแหละได้ทีแล้ว แน่ กระซกกระซกเอาเอานักห้องนักห้อง บรรยากาศก็ได้ทีขนาดพี่น้องมืดซับเล่าเลย โอ้ย เอามวนเอามากันพี่น้องเออ
คนไทย
ถือใจครับพี่น้องผู้บ่าวเมียปล่อย
อีแม่อยู่บินงามบ้านพระอินทร์มาโพดต่างกันโพดกับผู้อยู่เฮือนต่างกันหลาย หลงทางเมือแม่นที่ดีบ่ ว่าอยากไป
ตอนนี้บ่าวเวิ่นก็เมาได้ทีแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมา
ผู้บ่าวเมียปล่อยเมียเศร้าปล่อยเศร้าดา
เอ้ ย
เมียเศร้าว่า
เฮ้ยเสียงเขาก็ได้
ไปมาจนการทำ
มามีแผ่นนี้พี่น้อง
ก็กังวลที่ยังดอกอายคนงามเมียเมื่อยตามเอาแท้ แม่นบ่นอ
เอ้นักร้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องอ่ะ นักร้องนักร้องโอ้ยนักร้องวันเฮา